สวัสดีค่ะ นิพาพรทิพย์มาบุตรค่ะ พี ซี บริษัทชาญไพบูลย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ ชุดเรนชาวเวอร์พร้อมฝักบัวนะคะ ชุดนี้ รุ่น บี เอ็น ห้าหกเก้าเก้า เรนนะคะ ประกอบไปด้วยหัวฝักบัวใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวฝักบัวก้านแข็งทรงกลมนะคะ สามารถหมุนได้ปรับระดับได้นะคะ พร้อมกับหัวฝักบัวมือนะคะ จะเป็นสายอ่อนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับน้ำได้นะคะ ถึง ห้า ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ชุดนี้นะคะ วัสดุผลิตจากทองเหลืองชุบโครเมียมนะคะ เพิ่มโครเมียมให้ดูเงางามแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดจากสนิมด้วยนะคะ ชุดนี้จะไม่เป็นสนิมนะคะ ให้คุณลูกค้าได้อาบน้ำชุ่มฉ่ำนะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักทางเพจสหไพบูลย์ได้นะคะ ทั้งทาง เฟซบุ๊ก และทาง ไลน์ นะคะ เรามีแอดมินคอยให้บริการคุณลูกค้านะคะ สหไพบูลย์ทุกเรื่องบ้านเรามีคำตอบ ขอบคุณค่ะ